โสดาบันหน้าสิบค่ะ
อืม
สารีบุตรที่มักกล่าวกันว่า โสดาบัน โสดาบัน ดังนี้ เป็นอย่างไรเล่า สารีบุตร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านผู้ใด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านผู้ใดเป็นผู้ที่ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ผู้นี้อยู่ ผู้เช่นนั้นแล ข้าพระองค์เรียกว่า เป็นพระโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้ พระเจ้าข้า สารีบุตร ถูกแล้ว ถูกแล้ว ผู้ที่ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี้อยู่ ถึงเราเองก็กล่าวผู้เช่นนั้นว่า เป็นพระโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้
อืม
พระอาจารย์คะ ที่บอกว่า อริยมรรคมีองค์แปดอะค่ะ ก็ถ้าทำอริยมรรคมีองค์แปดได้ก็จะเป็นโสดาบัน
อืม
อริยมรรคมีองค์แปดก็มีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ก็คือเห็นในอริยสัจสี่
อืม
ก็มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอะค่ะ
ใช่
แล้วก็สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ ก็คือดำริออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน
อ่าฮะ อืม
มีความคิดที่จะออกไปจากกามพยาบาทเบียดเบียน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็สัมมาวาจา คือห้ามพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ แล้วก็สัมมากัมมันตะ คือห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามลักทรัพย์ ห้ามประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะก็คือห้ามค้าสัตว์ ห้ามค้ามนุษย์ ห้ามค้าสุรา ห้ามค้ายาพิษ ห้ามค้าเครื่องประหาร
อืม
สัมมาวายามะก็คือความเพียรชอบ คือเพียรละอกุศลที่ยังไม่เกิด
อืม
ก็อย่าให้เกิดขึ้น อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้ละไป
อืม
กุศลที่ยังไม่เกิดก็ให้เกิดขึ้น กุศลที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้เจริญงอกงามไป สัมมา สัมมาสติ
อืม
สัมมาสติก็คือ อ่า กายเวทนาจิตธรรม
จิตธรรม อืม
แล้วก็สัมมา สมาธิความตั้งใจมั่นชอบ
อืม
ก็คือ เอ่อปฏิบัติฌานทั้งสี่
อ่าฮะใช่
แล้วถ้ามรรคแปดย่อเหลือ ย่อเหลือสามก็กลายเป็นสองข้อแรกเป็นปัญเป็นปัญญาสามข้อกลางเป็นศีลสามข้อสุดท้ายเป็นสมาธิ
อืม อ่าฮะ
ถ้าย่อเหลือสองก็เป็นสมถะกับวิปัสสนา
อ่าฮะ
แล้วถ้า แล้ววุ้นไปโรงเรียนนะคะ
อืม
แล้ว จะทำยังไงให้ปฏิบัติมรรคแปดครบอะคะ
อ๋อ ไปโรงเรียนปฏิบัติมรรคแปดครบได้ยังไงก็ ใช้สัมมาสังกัปปะก็ได้ เวลาไปโรงเรียนเคยเจอเพื่อนที่ไม่ดีไหม
เคยค่ะ
เคยเพื่อนดีก็มีใช่ไหม
ค่ะ
อ่า นั้นเวลาเจอเพื่อนไม่ดีภาษาไม่ดีมากระทบก็ เกิดพยาบาทเบียดเบียนแล้วแหม อยากจะไปว่าเขาสักหน่อยนะอ่า เพราะนั้นถ้าเราเจริญสัมมาสังกัปปะเนี่ย พระตถาคตบอกว่ามรรคมีองค์แปดเนี่ยจะถูกกระทำขึ้นมาพร้อมๆกัน เราคอยทิ้งความคิดอกุศล นะ ขณะที่คนคนนั้นทิ้งอกุศลเนี่ย พระตถาคตบอกว่าเขามีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง นะที่เข้ามาเจริญสัมมาสังกัปปะคือทิ้งความคิดอกุศลเมื่อผัสสะกระทบ ความเพียรของเขาเนี่ยเป็นสัมมาวายามะเป็นความเพียรที่ถูกต้องนะ สติของเขาก็เป็นสัมมาสติ คือรู้จักแยกแยะว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล เพราะพระองค์เนี่ยเปรียบสติเปรียบเหมือนนายทวารประตู ผู้ฉลาด นะ อนุญาตให้คนดีเข้าเมืองได้ไม่อนุญาตให้ คนร้ายเข้าเมืองนะ ดังนั้นแสดงว่าสติของเราเนี่ยเป็นสัมมาสติละฉลาดละ รู้จักแยกแยะว่าคิดขึ้นมาอะไรกุศลอะไรอกุศล แล้วก็เขี่ยอกุศลออกไป สมาธิของเขานั้นเป็นสัมมาสมาธิ นะพระศาสดาบอกว่า เขาเนี่ยตั้งใจมั่นลงที่จิตนะ มีความตั้งใจมั่นลงแล้ว ดูว่าจิตเนี่ยกำลังคิดอะไรเป็นอะไรนะ มรรคมีองค์แปดถูกกระทำขึ้นมาห้าองค์พร้อมๆกัน อีกสามหายไปไหนพระศาสดาบอกว่า ส่วนอาชีวะของเขานั้นบริสุทธิ์แล้วมาแต่เดิม สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิมเพราะอะไร เพราะถ้าจิตไม่คิดอกุศลกายวาจามันก็เป็นอกุศลไม่ได้นะ ดังนั้นกายวาจามันก็บริสุทธิ์คือศีลนะอาชีวะก็บริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม นะ ด้วยการกระทำอย่างนี้อริยมรรคมีองค์แปด ชื่อว่าเป็น การที่ถูกกระทำขึ้นมาพร้อมๆกันทั้งแปดองค์นะ ง่ายไหม นะอืม
ง่ายค่ะ แค่ละแค่ละสัมมาสังกัปปะ
ใช่ใช่ อืม
ถ้าเอ่อถ้าเรานั่งสมาธิก็คือมรรคแปดก็ครบใช่ไหมคะถ้าเราไม่
ก็ครบเหมือนกัน
ถ้าเราไม่ไปคิดอย่างอื่น
ใช่ ใช่เวลาเรานั่งสมาธิเราก็มาละอกุศลนะ อ่า ละอกุศลสามอย่างการปฏิบัติเบียดเบียน หรืออีกอย่างคือนิวรณ์ห้าก็ชื่อว่าอกุศลเหมือนกันกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะนะอ่าอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านวิจิกิจฉาความสงสัยลังเล อย่างนี้
คือนั่งสมาธิแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้
นะฮะ
อ่าเราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ไม่ได้ไปลักทรัพย์ไม่ได้ไปพูดโกหก
ใช่
แต่บางทีเราก็อาจจะคิดไปเรื่องอื่นเรื่องที่เราเคยผ่านมาแล้ว
นะฮะ ใช่
อ่าคิด คิดโน่นคิดนี่
อือฮึ ใช่
เราก็ต้องละไป
ละไปละใช้ละความเพลินละนันทิ นะกายวาจาเราไม่ได้ไปทำผิดอะไร ดังนั้นขณะที่นั่งสมาธิศีลบริบูรณ์โดยอัตโนมัตินะ ศีลสมาธิปัญญาจึงครบถ้วนในขณะที่ทำสมาธิหรือจิตที่ตั้งมั่น นะ เป็นสมาธิ จะเป็นการเดินก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้ ยืนก็ได้ได้ทุกอิริยาบถ
ขอบคุณค่ะ
ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธานะพระศาสดาบอกว่าเขาจะสั่งสมสุตตะในคำพระตถาคต เขาจะทรงคำตถาคตได้นะ อ่าก็ นำวุ้นแสดงลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธามาละหนึ่งข้อนะ ในการ ทรงจำคำตถาคตได้ นะ ก็ชาวพุทธขอสักคนละพระสูตรเนาะ นะพุทธบริษัท พระสูตรไหนก็ได้ อิทัปปัจจยตาก็ได้สี่บรรทัดเองนะอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนะ เนี่ยจำให้ได้แม่นๆสักพระสูตรหนึ่ง นะ เราจะได้เป็น ชื่อว่าเป็นผู้มีศรัทธาในพระตถาคตนะอย่างถูกต้อง